ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรฝึกอบรมผู้นำโซเอค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลย
ที่หลักสูตรแห่งนี้คุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ในความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น นอกจากนั้นยังได้เรียนพระคัมภีร์มากถึง สี่สิบ รายวิชาจากอาจารย์ที่มีประสบการณ์ในการสอน
เดี๋ยว เรียนแล้วกลัวลืม ทำไงดีครับ
อย่ากังวลไปเลยครับ ที่โซเอ คุณจะได้ฝึกประสบการณ์ผ่านการร่วมงานกับพันธกิจเด็กและอนุชน ถือว่าเป็นการทบทวนสิ่งที่เรียนและฝึกฝนไปในตัว
ภาษาอังกฤษจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะที่นี่คุณจะได้เรียนรู้กับเจ้าของภาษาโดยตรง และเน้นไปที่การสื่อสารกับชาวต่างชาติ
วิชาธุรกิจไม่ใช่แค่เรื่องของเงินและตัวเลขเท่านั้น จิตวิทยาและการพัฒนาตนเองก็เป็นเรื่องสำคัญ ที่นี่เราก็มีสอน
อาหารที่นี่จัดเต็มทุกมื้อ แต่หากกลัวน้ำหนักขึ้น สนามกีฬาของเราก็จัดเต็มไม่แพ้กัน
หมดยุคของการเรียนแต่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้ว เพราะที่นี่คุณจะได้ออกไปทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนและโรงเรียนต่างๆ
ได้ฝึกความกล้าหาญ การสร้างความสัมพันธ์กับผู้คน และเรียนรู้ผ่านการเป็นผู้ให้
มีคาเฟ่ที่พร้อมด้วยเมนูที่หลากหลาย ผ่อนคลายกับบรรยากาศดีๆ และมีดนตรีให้เล่นในเวลาว่าง
มีที่พักอาหารและชุดนักศึกษาให้ฟรี ทั้งหมดนี้อยู่ในค่าเทอมแค่ สามพัน บาทต่อเทอมเท่านั้น
เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สนใจติดต่อคุณโกทู ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ สาม ห้า เก้า แปด และคุณนวลลดา ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ห้า สี่ สาม
แล้วพบกัน พระเจ้าอวยพรครับ เย้!